สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาการสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ปะทุขึ้นมาแล้วรุนแรงมากกว่าเดิมยกระดับแล้วหลายคนเป็นห่วงเหลือเกินครับว่าจะมีตัวละครเพิ่มเติมเข้ามาอีกทำให้มีการงัดอาวุธหนักขึ้นมาใช้หรือไม่ย้อนที่มาที่ไปก่อนนะครับคือทางด้านของอิสราเอลเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วกรกฎาคมเขาได้ไปสังหารผู้บัญชาการของฮิซบุลเลาะห์2คนจากนั้นฮิซบุลเลาะห์ก็มีการตอบโต้แก้แค้นประปรายด้วยการยิงจรวดเข้ามาใส่อิสราเอลแต่ปรากฏเมื่อวานนี้ตอนเช้ามืดเลยครับอิสราเอลเขาประกาศภาวะฉุกเฉิน 48 ชั่วโมงแล้วจากนั้นเขาได้ใช้ยุทธการที่เป็นการโจมตีก่อนโดยให้เหตุผลเอาไว้ว่าเพราะมีข้อมูลว่าฮิซบุลเลาะห์เตรียมจะโจมตีเขาเขาก็เลยชิงโจมตีก่อนด้วยการจัดส่งฝูงบินเป็นร้อยลำเลยครับไปทำการโจมตีใส่ฐานยิงจรวดและขีปนาวุธของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนลึกเข้าไปจากพรมแดนระหว่างอิสราเอลกับเลบานอนเข้าไปประมาณสัก5 กิโลเมตรได้ครับด้านหนึ่งแม้ฮิซบุลเลาะห์เนี่ยจะเสียฐานที่มั่นที่ใช้ในการยิงขีปนาวุธบางส่วนไปแล้วแต่ศักยภาพทางการทหารของฮิซบุลเลาะห์ก็มีมากเหลือเกินครับเพราะหลังจากนั้นฮิซบุลเลาะห์ได้มีการตอบโต้อิสราเอลกลับด้วยการส่งทั้งโดรนและขีปนาวุธ 320 ลูกจากเลบานอนข้ามพรมแดนโจมตีเข้าไปใส่อิสราเอล อิสราเอลแน่นอนก็ต้องใช้ไอออนโดมเนี่ยแหละครับในการยิงสกัดโดรนกับขีปนาวุธเหล่านั้นเอาไว้ได้แล้วก็มีภาพนะครับของการยิงสกัดคุณผู้ชมฮะนี่เป็นสงครามกลางเวหาเลยนะครับขีปนาวุธเจอกับขีปนาวุธครับแต่ทีนี้คิดว่าการตอบโต้ซึ่งเป็นการแลกหมัดหนักระหว่างกันแล้วระหว่างอิสราเอลกับฮิซบุลเลาะห์คิดว่าจะจบแต่เรื่องอาจจะไม่ได้จบแค่นั้นครับล่าสุดนี้เลยครับทางด้านของผู้นำอิสราเอลนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูออกมาย้ำปฏิบัติการทางอากาศครั้งใหญ่เพื่อทำลายเป้าหมายในเลบานอนเป็นการป้องกันตนเองและสร้างความปลอดภัยให้กับพื้นที่ทางภาคเหนือของอิสราเอลเบนจามิน เนทันยาฮูย้ำว่าการส่งเครื่องบินรบเข้าไปทำลายฐานยิงจรวดของฮิซบุลเลาะห์ในประเทศเลบานอนเป็นการชิงลงมือโจมตีก่อนเพื่อป้องกันตนเองและจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอนครับประโยคนี้ขีดเส้นใต้เอาไว้เลยครับผู้นำอิสราเอลย้ำว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเป็นการยกระดับมาตรการสร้างความมั่นคงให้กับพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลที่ถูกกลุ่มฮิซบุลเลาะห์โจมตีอย่างต่อเนื่องมาตลอด 10 เดือนทำให้ชาวอิสราเอลกว่า 60,000 คนต้องอพยพคือเบนจามิน เนทันยาฮูเนี่ยก็นับจากที่กลุ่มฮามาสได้มีการเปิดศึกสงครามกับอิสราเอลตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 66 แล้วจากนั้นทางด้านของฮิซบุลเลาะห์ที่เป็นพันธมิตรกับกลุ่มฮามาสด้วยก็มีการโจมตีใส่อิสราเอลเช่นเดียวกัน ทีนี้ครับทางด้านประธานคณะเสนาธิการกองกำลังป้องกันอิสราเอล IDF ยืนยันนะครับว่ากองทัพอิสราเอลมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อสถานการณ์ด้านความมั่นคงทางภาคเหนือของประเทศ แต่อีกด้านหนึ่งฮะปรากฏว่าทางแกนนำของฮิซบุลเลาะห์บ้างนะครับอันนี้ต้องฟังความทั้งสองข้างแล้วพอจะบอกทิศทางได้เลยว่าสู้รบกันยังไม่จบแน่ๆฮะต่างฝ่ายต่างชกกันยังไม่หนำใจทางผู้นำกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ไซยิดฮัสซัน ลัสลัลเลาะห์ครับได้กล่าวภายหลังการแลกเปลี่ยนการโจมตีครั้งใหญ่ระหว่างอิสราเอลกับฮิซบุลเลาะห์เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาเอาไว้ว่า ทางกลุ่มจะประเมินผลกระทบของการโจมตีด้วยจรวดและโดรนต่อเป้าหมายทางทหารของอิสราเอลก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะโจมตีเพิ่มเติมต่อหรือไม่เพื่อแก้แค้นให้กับการลอบสังหารผู้บัญชาการทหารของฮิซบุลเลาะห์ ในการแถลงข่าวผ่านทางสถานีโทรทัศน์ผู้นำฮิซบุลเลาะห์ยืนยันนะครับว่าการโจมตีเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้โดยปฏิเสธคำกล่าวอ้างของกองทัพอิสราเอลว่าการโจมตีก่อนของอิสราเอลสามารถหยุดยั้งการโจมตีเป็นวงกว้างของฮิซบุลเลาะห์เอาไว้ได้แต่ฮิซบุลเลาะห์เขาย้ำว่าทางกลุ่มตั้งใจที่จะไม่โจมตีใส่พลเรือนหรือโครงสร้างพื้นฐานสาธารณะรวมถึงสนามบินในเทลอาวีฟด้วยแล้วทางผู้นำของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์บอกต่อเป้าหมายหลักของกลุ่มคือฐานข่าวกรองทางทหารซึ่งอยู่ในดินแดนอิสราเอลประมาณ110กิโลเมตรถือเป็นการโจมตีที่กินพื้นที่เข้าไปลึกที่สุดและอยู่ห่างเทลอาวีฟไปทางตอนเหนือเพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น ทางผู้นำฮิซบุลเลาะห์บอกนะครับเราจะประเมินผลของปฏิบัติการซึ่งเป็นการตอบโต้การสังหารนายฟูอัดชุกผู้บัญชาการระดับสูงของฮิซบุลเลาะห์ที่ชายแดนของกรุงเบรุตเมื่อเดือนที่แล้วก่อนหากผลลัพธ์ยังไม่เพียงพอเราก็ขอสงวนสิทธิ์ที่จะตอบโต้ในครั้งหน้าต่อไปโดยทางผู้นำฮิซบุลเลาะห์ยืนยันทางกลุ่มไม่ได้วางแผนโจมตีครั้งใหญ่อีกทั้งยังปฏิเสธถ้อยแถลงของอิสราเอลที่ระบุว่าฮิซบุลเลาะห์ตั้งใจที่จะยิงขีปนาวุธหลายพันลูกใส่อิสราเอลแต่ยอมรับว่าปฏิบัติการล่าช้าด้วยเหตุผลหลายประการรวมถึงการเรียกระดมพลทางทหารของอิสราเอลและสหรัฐในภูมิภาคด้วย คือด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ การที่ทางฮิซบุลเลาะห์เนี่ยระดมยิงขีปนาวุธแล้วก็โดรนมา320ลูกเนี่ยเอาละหลักๆที่หลายคนเชื่อว่าใช้เป็นการป้องกันอิสราเอลเนี่ยก็คือไอออนโดมแต่ก็อย่าลืมนะครับว่ายังมีพันธมิตรของอิสราเอลนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาซึ่งมีทั้งเรือบรรทุกเครื่องบินมีทั้งเครื่องบิน F-35 มีทั้งเรือดำน้ำที่มีขีปนาวุธนำวิถีอยู่บริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอีกนะครับตรงส่วนนี้ก็ยังไม่ได้มีรายงานข่าวนะครับว่าตกลงแล้วสหรัฐอเมริกาเนี่ยช่วยสกัดขีปนาวุธหรือว่าโดรนของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ที่ยิงเข้ามาใส่อิสราเอลหรือไม่หรืออิสราเอลทำการป้องกันทั้งหมดด้วยตัวเองกันแน่นะครับเดี๋ยวจับตาดูต่อคุณผู้ชมครับมีความอ่อนไหวเป็นอย่างยิ่งแล้วยังไม่นับตัวละครสำคัญอย่างทางอิหร่านด้วยเพราะอิหร่านเองเนี่ยก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเนื่องจากอิหร่านได้กล่าวหาอิสราเอลว่าอยู่เบื้องหลังการลอบสังหารแกนนำกลุ่มฮามาสฝ่ายการเมืองฮานิเยแล้วเหตุการณ์ดันเกิดขึ้นที่เมืองหลวงของอิหร่านกรุงเตหะรานอีกนะครับดังนั้นอิหร่านก็เลยประกาศว่าจะมีการล้างแค้นแต่ทีนี้รอเพียงแค่ช่วงเวลากับวิธีการที่เหมาะสมเท่านั้นดังนั้นหลายฝ่ายก็เลยอยู่ระหว่างการจับตาดูท่าทีของอิหร่านว่าอิหร่านจะมีการตอบโต้อิสราเอลในช่วงนี้เลยหรือไม่ที่ทางกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ได้มีการโจมตีขนาดใหญ่เข้ามาแต่อิสราเอลเองก็ป้องกันการโจมตีเอาไว้ก่อนด้วยการไปโจมตีอีกฝ่ายก่อนเหมือนกันฮะนี่ครับสถานการณ์ในตะวันออกกลางไม่น่าไว้วางใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ